เขมรมีหนาว เมื่อรู้ ห้า ปัจจัย ที่ชาวต่างชาติชอบมาเที่ยวประเทศไทยที่สุด กราบสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้แอดมินจะพาทุกคนไปดู ห้า ปัจจัยที่ทำให้เขมรอึ้งกันไปเลยกับต่างชาติ ห้า ประเทศที่ชอบมาเที่ยวประเทศไทย และก่อนจะไปรับชมคลิปฝากทุกคนกดติดตามพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินด้วยนะครับ ประเทศไทยทำให้ทั่วโลกสะเทือนหลังจากที่รับนักท่องเที่ยวเป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะก็คือนักท่องเที่ยวจากประเทศจีนและคาซัคสถาน หลังจากที่ไทยฟรีวีซ่าให้กับทั้งสองประเทศนี้ แต่ที่ทำให้เขมรอึ้งและอยากทำได้เหมือนไทย เมื่อรู้ ห้า ปัจจัยที่ต่างชาติชอบมาเที่ยวประเทศไทยว่ามีอะไรกันบ้าง ทำไมถึงทำให้นักท่องเที่ยวทั้ง ห้า ประเทศนี้อยากมาเที่ยวประเทศไทยมากกว่าเขมร ซึ่งหลังจากที่ประเทศไทยสร้างรายได้จากการท่องเที่ยวของชาวไทยและชาวต่างชาติรวมกว่า หนึ่งจุดสาม ล้านล้านบาท และมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาเที่ยวในไทยถึง สิบเก้า ล้านกว่าคน แล้วทุกคนรู้หรือยังว่านักท่องเที่ยวจาก ห้า ประเทศที่ชอบมาเที่ยวไทยมีประเทศไหนกันบ้าง ประเทศที่หนึ่ง มาเลเซีย มีจำนวนนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวไทยมากถึง สามล้านเจ็ดหมื่นหกพันสองร้อยเจ็ดสิบสี่ คน ซึ่งมาเลเซียเดินทางมาเที่ยวประเทศไทยเพียงแค่ครึ่งชั่วโมงเท่านั้น จากสถิติปี สองห้าหกหก นักท่องเที่ยวจากประเทศมาเลเซียเดินทางมายังประเทศไทยมากที่สุดในเดือนมิถุนายน เนื่องจากมาเลเซียมีวันหยุดต่อเนื่อง ห้า วันได้แก่วันที่ หนึ่ง ถึง สอง วันฮาริกาไว ต่อมาวันที่ สาม ถึง สี่ คือวันหยุดสุดสัปดาห์ และวันที่ ห้า คือวันเฉลิมพระ จากวันหยุดยาวดังกล่าว อาจเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้นักท่องเที่ยวหลั่งไหลเข้ามาในประเทศไทยเป็นจำนวนมาก และประเทศที่สองก็คือจีน จำนวนนักท่องเที่ยวชาวจีนที่มาเที่ยวในไทยอยู่ที่ สองล้านสามแสนสี่หมื่นหนึ่งพันแปดสิบ คน หลังจากที่ไทยเปิดฟรีวีซ่าเพื่อกระตุ้นนักท่องเที่ยวชาวจีนเข้ามาเที่ยวในไทย ด้านนักท่องเที่ยวชาวจีนเคยมีปลายทางหลักคือประเทศไทย จากการคาดการณ์ของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย คาดการณ์ปีนี้นักท่องเที่ยวชาวจีนจะเดินทางมาเที่ยวไทยไม่น้อยกว่า ยี่สิบห้า ล้านคน แต่ปัจจุบันพบว่านักท่องเที่ยวชาวจีนเดินทางมาเพียง หนึ่งล้านห้าแสนห้าหมื่น กว่าคน สาเหตุที่ทำให้นักท่องเที่ยวชาวจีนมายังประเทศไทยน้อยลง น้อยกว่าเป้าหมายที่กำหนดไว้ คาดว่ามาจากที่กระทรวงการต่างประเทศ กต.ได้ตั้งเงื่อนไขการอนุมัติวีซ่านักท่องเที่ยวชาวจีน หรือ อีวีซ่า ที่เข้มงวดมากขึ้น เพื่อป้องกันกลุ่มคนที่เข้ามาทำธุรกิจแบบผิดกฎหมาย ซึ่งการขอวีซ่าเข้าไทยจะต้องแสดงหลักฐานการเงินในบัญชีธนาคาร เป็นจำนวนไม่น้อยกว่า ห้าหมื่น หยวน หรือประมาณ สองแสนห้าหมื่น บาท และต่อมาไทยก็เปิดฟรีวีซ่าเพื่อกระตุ้นให้นักท่องเที่ยวชาวจีนเดินทางเข้ามาเที่ยวในไทยสะดวกขึ้น ประเทศที่สามคือเกาหลีใต้จำนวนนักท่องเที่ยวมาเที่ยวไทยอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันหกร้อยสามสิบเก้า คน ส่วนนักท่องเที่ยวเกาหลีใต้เดินทางมาเที่ยวในประเทศไทยมากที่สุดในเดือนมกราคม ซึ่งในเดือนนี้มีวันหยุดยาวได้แก่วันปีใหม่เกาหลีที่จะหยุดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสอง มกราคม และวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม หรือเรียกว่าวันปีใหม่ของเกาหลี เป็นวันหยุดชดเชยเพิ่มเติมทำให้วันหยุดยาวรวม สาม วัน ในขณะที่สภาพอากาศก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่สำคัญ เดือนมกราคมตรงกับฤดูหนาวในเกาหลี มีอุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ ลบห้าถึงยี่สิบ องศาเซลเซียส มีอากาศหนาวเย็น และอาจมีหิมะตก ทำให้นักท่องเที่ยวหนีหนาวมาเที่ยวประเทศไทยเป็นจำนวนมาก นอกจากนี้ยังมีงานมอบรางวัล Golden Disc Award ครั้งที่ สามสิบเจ็ด ที่ขนทัพศิลปินเกาหลีมาอย่างคับคั่ง เมื่อศิลปินเกาหลีเดินทางมายังประเทศไทย ก็ประทับใจอาหารไทยไปตามๆกัน มีการถ่ายรูปอาหารไทยลงสื่อโซเชียลต่างๆ ทดลองนั่งตุกๆไทย ไปเที่ยวถนนข้าวสาร ตลาดห้วยขวาง และตลาดจ๊อดแฟร์ รวมทั้งลิ้มลองเล้งแซบ ซึ่งเป็นอาหารไทยที่ดังไกลไปถึงประเทศเกาหลี ถือเป็นการโปรโมทการท่องเที่ยวไทยและอาหารไทยไปในตัวด้วย และประเทศที่สี่นั่นก็คืออินเดีย จำนวนนักท่องเที่ยวอินเดียที่มาเที่ยวในไทยมีมากถึง หนึ่งล้านเก้าหมื่นเจ็ดพันสามร้อยเก้าสิบห้า คน ซึ่งอินเดียติดหนึ่งในสามของการท่องเที่ยวไทย ในขณะที่ประเทศที่เป็นประเทศที่มีประชากรมากที่สุดในโลกด้วยจำนวน หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ ล้านคน และชนชั้นกลางที่มีกำลังทรัพย์กำลังเพิ่มมากขึ้น เมื่อย้อนไปเมื่อปี สองห้าหกหนึ่ง ก่อนการระบาดโควิด สิบเก้า นักท่องเที่ยวชาวอินเดียติดหนึ่งในสามอันดับแรกที่เดินทางมาเที่ยวยังประเทศไทยมีจำนวนสูงถึง สองล้านสี่หมื่นห้าพันแปดร้อยสี่สิบหก คน และสร้างรายได้ให้ไทยมากกว่า แปดหมื่น ล้านบาท โดยปัจจัยที่ทำให้นักท่องเที่ยวชาวอินเดียเดินทางมายังประเทศไทย คือประเทศไทยตั้งอยู่ไม่ไกลจากอินเดียมากนัก ทำให้ใช้เวลาในการเดินทางไม่นาน รวมถึงยังมีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายให้เลือกตามความชอบ ไม่ว่าจะเป็นทะเล ชายหาด ภูเขา ส่วนเรื่องอาหารการกินก็ไม่ใช่เรื่องยาก ในประเทศไทยมีร้านอาหารอินเดียกระจายกระจายอยู่ทั่วทุกที่ นอกจากนี้วัฒนธรรมของทั้งสองประเทศยังมีความคล้ายคลึงกัน เนื่องจากในประเทศไทยได้รับอิทธิพลมาจากอินเดีย ไม่ว่าจะเป็นศาสนา วัฒนธรรม หรือความเชื่อเรื่องการเคารพบูชาพระเจ้าเทพเจ้า และต่อมาประเทศที่ห้านั่นก็คือรัสเซีย รัสเซียไม่ทนอากาศติดลบหนีหนาวบินเข้ามาเที่ยวประเทศไทย ด้านนักท่องเที่ยวชาวรัสเซียนั้นเดินทางมายังประเทศไทยมากที่สุด คือเดือนมกราคม อาจจะมีปัจจัยมาจากเดือนมกราคมอยู่ในฤดูหนาว ซึ่งฤดูหนาวในประเทศรัสเซียนั้นมีลักษณะหนาวจัดและหิมะตก โดยมีอุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ ลบห้าถึงลบยี่สิบ องศาเซลเซียสในเดือนมกราคม และกุมภาพันธ์ มักได้รับผลกระทบจากพายุอาร์กติกหรือไซบีเรีย ทำให้อุณหภูมิลดลงอยู่ที่ประมาณ ลบสิบถึงลบยี่สิบห้า องศาเซลเซียส และอาจมีหิมะตกหนักถึง เจ็ดร้อย มิลลิเมตร ประเทศไทยจึงเป็นจุดหมายที่ชาวรัสเซียเดินทางเข้ามาพักผ่อนเพื่อหนีลมหนาว ทั้งนี้ประเทศไทยคาดว่าปลายปีจะมีนักท่องเที่ยวเดินทางมายังประเทศไทยเพิ่มมากขึ้น เนื่องจากมีวันหยุดต่อเนื่องในประเทศต่างๆ เช่น ประเทศมาเลเซีย มีวันชาติมาเลเซีย และนอกจาก ห้า ประเทศแล้ว ก็ยังมีคาซัคสถาน หลังจากที่ไทยฟรีวีซ่าให้กับประเทศคาซัคสถาน ทำให้นักท่องเที่ยวหลั่งไหลกันเข้ามาเที่ยวประเทศไทยแบบไม่หยุดไม่หย่อนกันเลย ประเทศไทยคือที่หนึ่งในใจของนักท่องเที่ยวของนักเดินทางทั่วโลก และต่อไปก็ยังหนีไม่พ้นกับคอมเมนต์ของคนเขมร เมื่อพวกเขารู้ว่านักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาเที่ยวในประเทศไทยทำไมถึงชอบมาเที่ยวกันจัง คอมเมนต์คนเขมรคนแรก ประเทศไทยมีดีอะไร ทำไมถึงทำให้นักท่องเที่ยวแห่แหนกันเข้าไปเที่ยวในประเทศไทยเยอะขนาดนี้ คอมเมนต์คนเขมรคนต่อมา ปีนี้คือปีของประเทศไทยจริงๆ บอกได้เลยว่าไทยทำได้สุดยอดมาก คอมเมนต์คนเขมรคนต่อมา อยากให้บ้านของเราทำฟรีวีซ่าให้กับประเทศต่างๆ เพราะว่าไทยทำมาแล้ว รู้สึกว่านักท่องเที่ยวเข้าไทยเยอะมาก อยากให้กัมพูชาทำเหมือนกับไทยบ้างจังเลย คอมเมนต์คนเขมรคนสุดท้าย ไม่ต้องไปอิจฉาประเทศไทยหรอกครับ ประเทศเราเดี๋ยวปลายปีนี้ก็จะมีนักท่องเที่ยวหลั่งไหลกันเข้ามาเที่ยวในบ้านของเราเอง ประเทศไทยเขาแค่ฟรีวีซ่า แต่ถ้าไม่ทำฟรีวีซ่าให้กับนักท่องเที่ยว มันก็จะเงียบเหงาเหมือนกับบ้านเรานี่นะครับ และนี่ก็คือสิ่งที่ทำให้เขมรอิจฉา หลังจากที่รู้ว่าห้าอันดับประเทศที่ชอบมาเที่ยวในไทยเยอะที่สุดและมาเที่ยวบ่อยมาก ทำให้เขมรแสดงความคิดเห็นกันเยอะมาก แล้วทุกคนล่ะครับ หลังจากดูคลิปนี้แล้วจะรู้สึกอย่างไร จะมีความคิดเห็นกันอย่างไร ก็สามารถพูดคุยกันได้ในคอมเมนต์นะครับ และวันนี้ก่อนจะจากกัน ฝากทุกคนกดติดตามพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ